Road trip 10 ชั่วโมงรวดในอเมริกา ไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ทุกคนมันอลังการมาก ที่แรกชื่อว่า Dead Horse State Park ทำไมถึงม้าตาย เพราะว่าสมัยก่อนอะเวลาคนเข้ามา trekking หรือมาสำรวจพื้นที่อะเขาก็จะขี่ม้ามา แล้วเขาก็จะทิ้งม้าไว้แล้วก็เดิน trekking ต่อไป ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานอะม้าแถวนั้นมันเป็นที่ที่แห้งแล้งไงม้าก็จะไม่มีอะไรกินแล้วม้าก็ตาย จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ สวยไหมคะ
สวย
หมายถึงอีฉัน
ไม่ดิ
ฝนตกฝนตกฝนตก ทุกคนฝนตกแล้ว
โอ้ไม่
เรายังเหลือที่ไปอีกหลายที่นะคะ
โอ้ no โอ้ no
โอ้ no
โอ้ no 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 อ่า
ฝน ตกฝนตกฝนตก เรากำลัง trail ขึ้นไป ที่เมษาอานะคะ คือฝนตกก็ยังโชคดีที่ไม่มีแดด ไม่งั้นก็คือตายแน่แม่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย นอกจากความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <sighs> ตายแห้ง หิวแล้วอะเราเพิ่งกินข้าวไปแค่มื้อเดียวเองนะคะ ก็คือตอนนี้คือ6 โมงเย็นแล้วอะต้องได้กินมื้อที่2แล้วแหละ แต่ขนมนี่ก็คือไม่หยุดตลอดทางเลย ที่เมษาอาร์คเนี่ย คือเดินเข้าไปมันจะมีความเป็นซุ้มประตูอะทุกคน มันเหมือนซุ้มประตูจริงๆนะ แต่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วที่คนเขาชอบมาดูก็คือเขาชอบมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่ อ่ะ ดูพี่ได้ก็จะประมาณนี้ ที่สุดท้ายนะคะ เดินไปกว่า 2 กิโลเมตร ก็คือเริ่มแล้วนะคะ เริ่มหอบแล้ว ให้ดูทาง เราเดินนะจะ โลนึงแล้วแหละ นู่น เหนื่อยมากทุกคน คือเดินมาชั่วโมงนึงแล้ว ขอบอกว่าสู้ไม่ไหว อีกประมาณไม่ถึง100 เมตรจะถึงที่หมาย แต่bellephatไม่ไหวแล้วค่ะ คือจริงๆแล้วว่าใครจะมาที่เนี่ย ควรจะพกน้ำมา คือทุกคนไม่มีใครไม่พกน้ำมาเลยเว้ย มีแค่เรา เราทำการบ้านไม่ดีเอง มันจะไม่เหนื่อยมากขนาดนี้ถ้าเรากินข้าวมานะคะ นี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็น น้ำก็ต้องกินนะคะ เอาน้ำมาเป็นขวด ทุกคนดูไม่มีใครไม่พกน้ำเลยนะ มีแค่เรา ซึ่งไม่ดีมากๆ มันเสี่ยงต่อการแบบ dehydrate เป็นลมได้ทุกเมื่อ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบทะเลทรายไม่มีจุดพัก ไปดูรูปกันดีกว่า ว่าที่เราเดินมาเป็นชั่วโมงเนี่ย เพื่อสิ่งนี้ ฉันยังเหมาะกับหมวกใบนี้อยู่หรือเปล่า Full time traveler ตอนนี้คือแบบ part time แล้วเนี่ยเพราะเหนื่อยมาก หมวกขายนะคะ ไปดูที่ร้าน collie.th ได้เลย มี 4 แบบ 2 สีนะคะ แต่ละคำพูดก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น full time traveler อยากรู้ว่ามีคำพูดไหน เด็ดๆบ้างก็เข้าไปส่อง IG ร้านกันได้เลยนะคะ ไปดูว่าตอนเย็นเราจะกินอะไร ไปกัน วันนี้เรามา Goblin Valley State Park แดดเปรี้ยงมากแม่ ถนนเหมือนมีแค่เราอะค่าเข้า 20 ดอลนะคะ หาทำนะคะ ไม่มีใครเลยยกเว้นเรา เหมือนอยู่ดาวอังคารเลยแม่ มุมเนี้ย ดาวอังคารดูดิมันเป็นเหมือนกอบบิน คือแบบเป็นเหมือนสิ่งตัวเล็กๆ เต็มไปหมดเลย มันเกิดจากการกัดกร่อน แล้วก็decompose ของธรรมชาติทาง chemical ด้วยนะคะตะกี้อ่านมา แดดคือไม่ไหวค่ะ ร้อนมาก แต่สวย สิ่งที่ได้มาในวันนี้ทั้งหมด 13 เหรียญ อันนี้เป็นฮอทดอกชื่อของพี่บาสชิ้นใหญ่มาก บักควายสุดๆ
เวอร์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 
ของฉันเป็น wrap ไก่ทอด เขาถามว่าจะ crispy หรือว่าเป็นแบบย่าง crispy สิคะรออะไร ทุกคนคือตะกี้เข้าไปในร้านมาใช่ไหม ไม่มีใครใส่แมสสักคน นโยบายใหม่เขาคือใครที่แบบฉีด2เข็มแล้ว แล้วก็ 14 วันด้วย ไม่ต้องใส่แมสออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ซึ่งโคตรดีอะชีวิตทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว แล้วเราก็เป็นแบบสองคนง่างที่เดินเข้าไปเราต้องใส่แมสเพราะว่ายังฉีดแค่เข็มเดียวนะคะ อร่อยมาก อ้วนมาก อ๋อ จะพาทุกคนไปดาวอังคารนะคะ โดยนำทีมโดยคุณบาส
ผมกัปตันโรเจอร์ ผมต้องการที่จะพาทุกคนไปดาวอังคารระวังไว้ข้างหน้าอันตราย
โอ้
ยาวอากาศ S1 N1 เอ๊ะ นั่นมันชื่อไวรัสวะเนี่ย
เออนั่นมันชื่อไวรัสโควิดมันอะไม่มีใครเลยแม้กระทั่งสัญญาณ ข้างในคืออะไรนะคะ
เขาเรียกว่ามา research อะไรก็ไม่รู้ observation ประมาณ คือมาใช้ทดลองใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคาร ซึ่งตอนนี้เขาปิดอยู่
แล้วคุณอยากลองไหม
อยากลองนะไม่แต่ผมแค่อยากถ่ายรูปจากข้างหน้าไกลๆเฉยเพราะมันเป็น private property
อ่ะคุณไม่อยากไปดาวอังคาร
อะไรนะ
ไม่อยากไปดาวอังคารเหรอ
อยากไปดาว
เฮ้ยเขียนว่าอะไร The Mars Society Private Property No Entry Please นะคะ
ครับ ก็เราจะไม่เข้าไปครับ เราจะดูจากไกลๆ
ทุกคนตรงนั้นนะคะ มันเป็นที่ที่เขาทดลองอยู่แบบดาวอังคารจริงๆ มันเป็นที่ที่เขาทดลอง แล้วเขาก็จะมีใส่ชุดเหมือนเขาอยู่จริงๆอ่ะ แต่ตอนนี้เหมือนปิดเป็น private property เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เราแค่อยู่รอบนอกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ควรไปรบกวนเขา ทุกคนเป็นการเที่ยวที่งงมากนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ คือใน Google Map อะเขียนว่า Moonscape Overlook คือมันแบบโคตรนอกเส้นทาง Google Map อะ แล้วแบบขับมันยากลำบากมาก ไม่มีใครเลยนอกจากเราเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างเป็นเหว ขับมาโดยที่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีป้าย ไม่มีใดๆ Google Map ก็ไม่มี ไม่มีเน็ต
ถึงแล้วนี่ครับ Rim Rock Inn บรรยากาศโคตรคาวบอย อ๋อแล้วเป็นรีสอร์ทด้วย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้าน Rim Rock Restaurant เราพักโรงแรมตรงนี้เราก็เลยกินอาหารโรงแรมซะเลย แต่ว่าเป็นโรงแรมที่ร้านอาหารเขาดังอยู่นะ ดูในรีวิวก็ค่อนข้างเยอะ นี่เป็นซุปของวันนี้นะคะ แล้วก็โอ้โหเขาบอกเป็น homemade ร้อนด้วยดีจังเลยแก อันนี้เป็น Diet Coke วันถัดไป คราวนี้ไม่ crispy แล้วนะ ขอเป็นไก่ย่างบ้างแม่ เพราะว่า อ้วนเกินไปแล้วค่ะ น่ากินมากนี่ มันกรอบกรุบกว่าถ้ามันจะแบบจุยซี่กว่า มันๆกว่านิดนึง แล้วก็เลยอันนี้มา ค่ะมันจะเป็นแบบคาราเมลข้างใน เดี๋ยวลองชิมยี่ห้อนี้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะว่ายี่ห้ออื่นอร่อยหมดเลย โยเกิร์ต
ชีวิตเป็นแบรนด์คุณภาพ
พร้อม trekking
ว้าว
เหนื่อยหอบนะคะ
ว้าว
น้ำหมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เราเลือก trekking เส้นทาง Navajo Loop นะ เพราะว่ามันใกล้แล้วก็เดินใกล้สุด เราเป็นผู้ขี้เกียจไง น้องมาหาใกล้มาก
น้อง น้องเอาอะไร
น้องมาใกล้มาก มาแล้วน้องมา
น้องเอาอะไร
น้องอีกแล้วค่ะ ไป น้องน่ารัก เราขึ้นมาจากตรงนั้น เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อย น้ำหมดแล้ว ถึงแล้ว หัวเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
นี่ มีจุดเติมน้ำด้วยโว้ย
นี่ของคลีนมาแล้ว
นี่
non GMO and gluten free นะคะ
non GMO
Never fry away reals ไหนจะมาลองชิม อันนี้แคลอรี่แค่ 130 แต่ 3.5 per serving นะคะ ไม่ใช่ทั้งถุง 130 นะ แต่แค่มันดู healthy นิดนึงเนี่ย อันไม่ได้มันไม่ได้ทอดนะจ๊ะ แต่ก็เป็นขนมถุงอยู่ดี คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าเบลกินอะไรแล้วก็ไปรัฐไหน ไปเยือนที่ไหนในอเมริกาอีกบ้างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย